สวัสดีครับวันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มข้างในว่าจะมีอะไรขอแกะก่อนนะ แม่ออนแกะตรงนี้หน่อย เฮ้ยตี ตัวมีดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้ตัวนี้มา
มีอะไรบ้างลูกต้องดูก่อนว่ามีอะไรคะ
มีเยอะเลยกล่องเนี้ย
ว้าวอันนี้ก็จะเป็นเอ่อกระเป๋านะคะก็เป็นกระเป๋าลิลลี่นะคะของแม่เอง
เฮ้ยบีบีทีนผลไม้ แกะดูก่อนเบบี้ที แม่ขอแกะเบบี้ทีได้ไหม
อะไรนะคะ
เบบี้ทีวีอะไรผลไม้
หรอแล้วเพื่อน
เราเรามีอีกตัวหนึ่ง
เอ่ออะไรเนี่ยบอกเพื่อนๆก่อน
บีบี้ทีผลไม้
ไหน ใช่เหรอคะเพื่อนๆโอ้โหอ่ะมีตัวไหนบ้างอ่ะโชว์โชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าวินเทจจะได้ตัวไหนคะวินเทจมาชี้ซิวินเทจลุ้นตัวไหนอ่ะไหน
ใช่จะสุ่มได้ตัวไหน อืม
ตัวไหนคะ
หนูอยากได้ตัวนี้สตรอเบอรี่
โอเค อ่ะ
จะแกะ จะได้ตัวไหนก็ไม่รู้
แต่กล่องกล่องเราไม่เก็บไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นโมเดลให้หนู
เอา
เอากล่องทิ้งได้ อ่า
อืม
เรามาลุ้นสิ ไอ้ยา
เอ้ย ได้แอปเปิ้ล
ไหนไหนไหน โอ้โห น้องวินเทจบอกว่าอันนี้เป็นแอปเปิลนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามันคืออะไรค่ะ
ขยับตาได้มั้ง
แกะให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะลูก เป็นอะไรคะ
เป็นขนโป๊ะไม่มี
เป็นผลไม้ชนิดไหนอ่ะคล้ายๆอะโวคาโดไหมลูก
ขน เฮ้ย ขยับตาไม่ได้แต่หน้าแข็ง
เอ้าขยับตาไม่ได้หรอ
จริงๆมันจะขยับตาได้มันมีหลายวีอันนี้วีอะไรอ่ะ ดูตรงกล่องก่อน ไม่รู้ว่าวีอะไร
ไหนตรงกล่องอยู่ตรงไหน ผลไม้สามขวบ
ฮะ
เบบี้ทรีเป็นผลไม้สามขวบนะคะ
เอาไว้ตรง
อืมมันเป็นภาษาจีน
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ค่ะ อันนี้คือหนึ่งชิ้นแล้วนะคะที่น้องวินเทจสุ่มออกมา
ใช่ได้การ์ดมาด้วย
อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดใช่ไหมลูก
เอาของเก็บก่อน
คร
จัริงๆน่ารักมากเลยนะ
บ แต่กล่องของแม่กล่องนี้มันไม่ใช่เป็นกระเป๋าลิลลี่อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆนี่
เฮ้ยเจอกล่องสุ่มอีกแล้ว
เยอะมากเล ย
เฮ้ยเขาเขาสุ่มอะไรไหมเราอ่ะ
อ๋อเหรอมีอะไรเปิดให้ดูหน่อยอยากเห็นจังเลย
แกะ
ลุ้นก่อ
เอา
น
แกะดิ
จะเป็นตัวไหนล่ะ นี่คือการ์ด
กัดได้ตัวนี้
ค่ะ อันนี้เป็นขยะเดี๋ยวแม่เก็บให้
เฮ้ย
เป็นอะไรคะ
เอาออกมาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยได้เขาแถมอะไรมาให้
ไอ้ยา เพื่อนๆทำไมน้องน่ารักขนาดนี้อ่ะ
เขาแถมนี้มาให้ด้วย
เป็นพวงกุญแจน้องอะไรเนี่ยทำไมท่านอนตูดโด่ขนาดนี้เพื่อนๆทำไมเขาน่ารักขนาดนี้อ่ะ
นี่ เขาแถมอะไรมาให้อ่ะ
ว้าวสวยจังเล
เขาแถมอะไรมาให้
เป็นไปแล้วสองชิ้น อันนี้เป็นที่ตั้งไงลูก อ่า น่าจะเป็นที่ตั้งนะคะเพื่อนๆ
ที่นอนมั้ง
อ่า ที่ตั้งเดี๋ยวน้องวินเทจจะเอาไปโชว์บน เดี๋ยวจะ
เอาวางไว้ตรงนี้ไหม
เอาไปโชว์บนห้อง อ่า โอเคค่ะ ตัวต่อไปค่ะ การ์ดอ่า
เอากัดไว้ด้วยกัน
การ์ดก็เก็บด้วยลูก
หนูอยากสุ่มใช่
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ Sunny Angel นะคะ เป็น อ่า ของผลไม้ที่แม่สุ่มมาทั้งหมดกี่อันนะลูก
เอาอันนี้กล่องอะไรอ่ะ แกะดูเลยนะกัน
อืม
อุ้ยได้ไม้มาด้วย
ว้าว
เฮ้ยไม่ต้องแกะเลยฟินอ่ะ
อ๋อ อ่า อุ๊ย ไหน
ไม่มีกัด
อ๋อ อันนี้ก็ไม่มีการ์ดค่ะเพื่อนๆ น่าจะเป็นพวงกุญแจเหมือนกันนะคะ
เอามานี่ครับแม่
น่ารักเลย ไหนดูก่อนว่ามันคืออะไร
น่ารักมากเลยบีบี
ว้าว เบบี เบบี น่ารักที่สุด
เราจะหากล่องสุ่มเฮ้ยมันมีเบอีก นี่ มันหนักมากอ่ะ นี่จะสุ่มได้ตัวไหน
อยากให้มันถูกข้าง
เออ
จะได้ตัวไหนนะ
โอ้ได้แมวน้อย
ว้าว อุ้ย ไหนกล่องเมื่อกี้ อ๋อ อันนี้จะขอเก็บไว้นะคะ มันจะเป็นอ่า มินิอะไรนะเนี่ย
นี่ได้ได้มาอย่างนี้
Cat Cat Light Series อ๋อ
สวยไหมคะทุกคน
เป็นแมวอ้าวอันนี้ก็เป็นแมวเหมือนกันให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก
นี่นี่ แมวสองแมว
ใช่ค่ะ เป็นกล่องสุ่มแมว โอเค ขอหน่อยนะคะ จะเอาใส่กล่องไว้เหมือนเดิมค่ะ
เอาทำไมไม่เอาเก็บไว้อะ
อ๋อ เก็บอยู่ค่ะ แต่ว่าก็อันนี้มันจะเป็นกล่องที่สวยงาม
เอาเก็บไว้สองตัว
ค่ะ มาดูต่อไปเพื่อนๆเขาอยากรู้จังเลยนะ
เอากล่องสุ่มมันหมดแล้วเหรอมีแค่กล่องสุ่มนี้
อันนี้ไงก็ลองเปิดอันนี้ให้เพื่อนๆดูว่าสุ่มผลไม้เป็นตัวอะไร
อยากแกะกล่องใหญ่ ได้แค่เบบี้ทีเอง
เหรอคะ น่าจะเอฟไม่ทัน เอฟทันแต่ของแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวติดโทรศัพท์นะคะ มีด มีดอยู่ไหนลูก แม่ขอมีดหน่อยไหนมีดหนูอยู่ไหน
มีดเหรอ
อ๋อ เอาเจอแล้วลูก อันนี้
แม่แกะให้หน่อย เราจะสุ่มได้ตัวไหน
อ๋อ เราจะสุ่ม โอ้โห เป็นตัวอะไรเนี่ย
มันหมุนได้ด้วยเขาบอกแต่มัน
มันก็คือตัวเกาะโทรศัพท์นะคะ
มันมันเป็นกาว
กล่องนี้เลยค่ะนี่เป็นกล่องนี้เลย เป็นตัวเกาะโทรศัพท์นะคะ ขอดูก่อนว่า อันนั้นผลไม้เขาชื่ออะไรอะลูก
ตะอืมฝรั่ง
แล้วอันนี้ล่ะคะ ลูกพีชไหมคะ ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ลูกพีชครับได้สองตัวแล้ว
ไหน ไหนมันจะมีกาวติดอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ
นี่
นี่จะมีกาวอยู่ตรงเนี้ย
อย่าเพิ่งลอกออก
มันจะเกาะโทรศัพท์นะคะ น่ารักมากเลย
ไม่อ้อนเอามา ติดไว้สองฝั่งได้ด้วย
เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
มีกล่อง ไหนอีกไหม อันนี้กล่องอะไร
อ่าลองเปิดดูสิคะถ้าอยากรู้อ้าวอันนี้จะเป็น จะเป็นตัวอะไรนะคะ
ลาบูบู
อ้าวเหรอ
ดีใจอ่ะ
จริงเหรอคะ
เพิ่งจะเทคือเพิ่งจะได้เองเนาะแม่
เรื่องจริง
เอ้ยจริงด้วย secret
ฮะ
secret หน้าแข็ง
ไหน ว้าว เราอย่าเอากล่องทิ้งนะคะ
ใช่กล่อง
ว้าวอันนี้ก็จะเป็น secret นะคะน่ารักไหมคะเพื่อนๆอ่าแกะให้เพื่อนๆดูหน่อย
น่ารักแกะดูก่อน อยากอยากได้มานานแล้วลาบูบู
ค่ะ
เฮ้ยมันติดอะไรอยู่
ว้าวอันนี้ตัวเกาะอะไรคะเพื่อนๆน่ารักจังเลย
มันเป็นตู้เชล แล้วก่อนเราเก็บไว้ก่อน
ตัว
มันเอาออกไม่ไหวเลยอ่ะ
จริงเหรอไหนขอดูซิ
จริงครับแม่
เอาออกแบบไหน
มันติดอะไรอ่ะ
อ๋อ ตั้ง แล้วก็หุย
อืมมันมีน้ำอะไรอ่ะ
เอาบอกเพื่อนๆสิหอมไหม
หอมมาก
เอาบอกเพื่อนๆหน่อย
หอมมากที่สุดในโลกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หน้าแข็งด้วยเนาะ
อืม
พวงกุญแจดีใจ
อ๋อ
ได้เบบี้ทีนมาน่ารัก
อันนี้จะเป็นตัวโชว์นะคะ
อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้เอาไว้โชว์ค่ะ จริงๆแล้วมันก็เป็นพวงกุญแจอยู่ข้างบนนะคะเพื่อนๆ
นั่นเอามานี่หน่อย
ตอนนี้ก็คือจะ
มันมีอะไรติดตรงเนี้ย
เราเอาออกไม่ได้หรอกค่ะ
เนี่ย
เพราะว่ามันเป็น secret ที่เขาเอามาโชว์ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ
หน้าแข็งด้วย
มันจะได้ไม่สกปรกหน้าแข็งด้วยน้องวินเทจชอบไหม
ชอบครับ
หรอ
ได้เบบี้ทีนมากับลาบูบู
เก่งเก่งเก่งครับ โอเค
ต้องดูหลายกล่องว่ามีอะไร
อ้าวต้องเอากล่องมา มาเอามาใส่กล่องเร็ว
จะไปโชว์
อืม เดี๋ยวเราไปดูบนห้องน้องวินเทจกันนะคะว่า
เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ
ห้องน้องวินเทจ สะสมไปถึงไหนแล้ว
ได้มาเยอะเลย เอาตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ใช่เบบี้บอลเอาทายเบบี้โชว์ปักโกก็มา
อะไรนะคะบอก
ทายเบบี้โฮเวอร์พักโก
เนาะบอกเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆก็อยากรู้เหมือนกันลูก
อันนี้ได้อะไร
นี่นะคะจะเป็นอ่า ลาบูบู secret นะคะ
วี หนึ่ง
วี หนึ่งเหรอคะว้าว
วีวี สองก็ต้องนั่ง
เอาเหรอคะโอเคค่ะ อ่ะ อ่าตัวสุ่มหมดแล้วเหรอคะ
ครับ
ว้าวอันนี้ก็จะเป็นอ่า Sunny Angel นะคะ จะเป็นรูปสัตว์ค่ะเพื่อนๆ แม่สั่งมาเป็นแบบบล็อกเลยนะคะ จะเอาไว้สะสมให้น้องวินเทจอยู่บนห้องค่ะ
หนูจะสุ่มได้ตัวไหนอีกเนี่ย
แต่ว่าถ้าใครอยากได้แม่ก็ขายอยู่ที่ตัวละ
เอาได้กัดเนี่ย
เก้าสิบเก้า บาทเองนะคะ เพื่อนๆ ราคาถูกมากเลย
อะไร ตัวนี้ครับ
สวยมากเลย
ห้องหนูได้เยอะ
ค่ะ อ่ะ หมดหรือยังคะ
ผมก็ยังยังไม่ ดูก่อน
โอ้อันนี้กล่องนี้เป็นกล่องอะไรนะคะสำหรับ
หนูเอาออกมาแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยลูก อะไรนะกิกิอะไรนะ โลกิกิเหรอคะหรืออะไรคะเนี่ยเพื่อนๆรู้จักไหมคะคอมเมนต์มาให้ใน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ช่องน้องวินเทจหน่อยนะคะ
น้องน่ารักอ่ะ
ฮะ
น้องน่ารักหนูจะเอานี้ไปติด
อุ้ยเพื่อนๆน้องวินเทจบอกว่าน้องน่ารักมากเลยค่ะ
เขาแถมของมาเยอะเลย
อ๋อ ค่ะ
มาจะใส่
เอามาใส่ตรงนี้
อืม
โลกิกิใช่ไหม อ๋อ นี่ไงคะ
เหมือนลาบูบูเลย
ค่ะ
ลาบูบูก็เป็นอย่างนี้
อันนี้ก็หมดแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็น อันนั้นก็จะเป็นกล่องสุ่มเล็กๆของเด็กไม่เป็นไรเอาออกเลยค่ะพอแล้วค่ะต่อไปนะคะน้องวินเทจมาดูกล่องนี้กันเลยมีอะไรบ้าง
กล่องอะไร
อ่าขอดูก่อนอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะอันนี้ขอดูก่อนโอ้ อันนี้เป็นถุงเท้าซ็อกส์ของแม่
ของหนูก็ใช้ได้เฮ้ยอันนี้ของหนูอ่ะ ของหนูนี้
อันนี้อันนี้อะไรอะลูก
เบบี้ออย
ไทย
ไทยเบบี้จากกล่อง
ไทยเบบี้อุ้ยน่ารักจังเลย
ของหนูเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ อุ้ยทำไมไทยเยอะจังเลยอะอ้าว
เฮ้ยไทยเบบี้โชว์ปะโกยตัว
ใช่ อันนี้หมดแล้วค่ะอันนี้จะเป็น
ตัวอะไร
อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรของแม่นะคะร้านพี่ฟ้าเองเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะดูดูน้องวินเทจภูมิใจในสินค้าตัวเองมากเลยที่ที่
ของหนูได้เยอะกว่าแม่
ที่เอฟมานะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โหตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวจะเอาไปโชว์บนห้องน้องวินเทจนะคะเดี๋ยวจะเอาไป ตั้งไว้ตรงห้องน้องวินเทจ
เนี่ยอ้อนเอามานี่หน่อยจะติดสองข้างเลย
นะคะอ่าน้องวินเทจจะติดโทรศัพท์ให้แม่แล้วนะคะตอนนี้ อ่ะบอกเพื่อนๆก่อนบอกเพื่อนๆว่ายังไงคะ
อุ้ยกาวเหนียวมาก เราจะลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวบนห้องนะคะวันหลังบ๊ายบาย